มาค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า Lolita Lolita มันแบบไหน มันดีสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ผู้ชายดีแบบไหน ผู้ชายดีตรงที่ว่าผู้ชายปกตินกเขาไม่ขัน ก็สามารถช่วยได้ ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากก็ช่วยได้นะคะ ส่วนผู้หญิงดูแลตั้งแต่ผิวหน้าอกนะคะ แล้วก็มดลูก นั่นหมายความว่ามดลูกของคุณนะคะ มีปัญหาร้อยแปดพันประการ เช่น เมนมาไม่ตามปกติ เมนออกมาแล้วเป็นริมริมเอ่อ เวลาลูกขาวมาแล้วกลิ่นเหม็นคาวมาก หรือหรือเอ่อเวลานั่งแล้วมีลมออกมาฝืดนะคะ หรือเวลาร่วมเพศแล้วหลวมนะคะ หรือ อะไรอีกคัน หรือปวดประจำเดือนนะคะ เยอะแยะมากมาย นั่นหมายความว่า Lolita ช่วยคุณได้ Lolita คือสินค้าที่ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ใครที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาสิ่งที่พี่พูดมาคุณรีบกินเลย แต่ผู้ชายนะคะ ที่ยังขันอยู่แล้วยังไม่เป็นต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมากเนาะ กินป้องกันดีกว่ารักษานะคะ ถ้าสมมตินกเขาไม่ขันคุณ กลุ้มใจมาก เฮ้ยทำไมไม่ขัน ต้องมานั่งแก้ปัญหาเมื่อไหร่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 ถูกไหมแต่วันนี้มันขันอยู่บำรุงมันซะบำรุงมันซะดูแลมันซะเอาใจใส่มันซะนะคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันมดลูกยังไม่มีปัญหา คุณต้องกิน เพราะมดลูกมันใช้งานหนักถูกไหมเออ เพราะเขาอยู่แบบลึกซับซ้อนมากมาย เราไม่เห็นเขาว่าเขาอยู่ดีมีสุขไหมกินไปเพื่อดูแลเขานี่คืออาหารเสริม ใครที่ฟังพี่แล้วสนใจคุณสามารถคลิกเข้าไปได้วิดีโอนี้ไปสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทได้เลย ตอนนี้ทุกสิ่ง everything jingle bell ต้องออนไลน์เท่านั้นนะคะ คุณจะได้ของแท้แน่นอนแล้วก็ได้รับของจริงนะคะ ส่งถึงบ้านคุณเคาะประตูส่งนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่พี่แนะนำให้คุณคือคุณเป็นสมาชิกคุณสามารถซื้อได้ราคาสมาชิกค่าสมัครไม่มีฟรีตลอดชีวิตนะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปได้เลย สินค้ามีมากมายตั้งแต่หัวจรดปลายเท้ากระเป๋าน้ำหอมมีหมดเลยนะคะ แค่คุณสนใจสินค้าตัวเดียวคุณสามารถสั่งซื้อได้ทุกสิ่ง everything jingle bell ส่งถึงบ้านนะคะ ทั่วโลกด้วยนะคะ ส่งทั่วโลกใครที่อยู่ต่างประเทศสามารถสั่งได้นะคะ เขาคิดเรทตามจริงที่คุณอยู่อเมริกาฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นได้หมดเลยนะคะ โคตรโชคดีนะคะ ส่งหมดทั่วโลก <laughs> โอเคนะคะ ไปแล้วจ้า